ก็สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ตอนนี้อยู่กับ Redmi 10C ครับผมเป็นสมาร์ทโฟนอีกหนึ่งรุ่นเลยนะครับ ที่ผมอยากจะเอามาลองเล่นเกม ลอง test เกมให้เพื่อนๆดูนะครับ เพราะว่าเขาเป็นสมาร์ทโฟนที่ขายใน rate ราคา 4,000 นิดๆ ที่ได้ชิปประมวลผลตัวแรงมานะครับ Snapdragon 680 ครับ เป็นชิป 6 นาโนเมตร ก็ใน rate ราคา 4,000 นิดๆเองครับผมมาดูกันว่า feeling ในการเล่นเกมเนี่ยจะเป็นยังไง ครั้งนี้ก็จะเป็นคิวตัวเกม PUBG Mobile แล้วนะครับ เกม ROV ผม test ไว้แล้วนะ เพื่อนๆที่สนใจก็ย้อนดูคลิปหน้านี้ได้เลยนะครับผมใช้สัญญาณอินเทอร์เน็ตจากซิมนะครับ เป็นโปร 100 เมกไม่ลด speed ครับผม มาเรามาลุยกันเลยครับ PUBG Mobile สำหรับตัวเกม PUBG Mobile ผมขออนุญาตปรับกราฟิกในแบบเอาให้มันแบบว่าจะเล่นลื่นแล้วกันนะครับ ขอไม่ปรับสุดแล้วกันเนาะ ก็จะปรับกราฟิกลงมาที่แบบว่าดีเลยนะครับ แล้วก็เอา frame rate เนี่ยสูงสุดเลยนะครับ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยตัวชิป Snapdragon 680 มันยังเป็นตัวใหม่อยู่ในตัวเกม PUBG Mobile เนี่ยก็อาจจะยังแบบปรับได้ไม่สูงมากสักเท่าไหร่นะครับ อันนี้แจ้งเพื่อนๆก่อนแล้วกัน ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นเลยนะครับ ที่ผมว่าหลายๆคนหลายๆท่านเนี่ยให้ความสนใจแน่นอนเนาะ 4,299 บาทครับผมสำหรับราคาเขาตีเป็นตัวสเปคแรม4 ROM 64 นะครับ อีกตัวหนึ่งเนี่ย 4,999 บาท ก็จะได้แรม4 ROM 128 นะครับ ราคาเริ่มต้นแบบโอ้โหผมบอกได้เลยนะครับว่าสเปคดีมากๆ ได้แรม4 ROM 64 ครับ CPU ก็กินขาดแล้วเนาะ Snapdragon 680 ครับผม ไม่ธรรมดาจริงๆครับรุ่นนี้ขายดีแน่นอนครับเทน้ำเทท่าแน่นอน โอเคครับผมกราฟิกของเขานะผมปรับลงมาดีนะครับ frame rate เนี่ยเอาสูงนะครับถ้าเราจะปรับสุดเนี่ยปรับไป HD ไม่ได้นะจะปรับสุดได้แค่นี้เองนะครับแล้วก็ frame rate เนี่ยจะเด้งลงมากลางดังนั้นการเล่นในครั้งนี้ผมขออนุญาต เพื่อนๆปรับแบบนี้แล้วกันเนาะกราฟิกดี frame rate สูงนะครับสีสันสดใสปรับความละเอียดภาพเอา 2x นะครับผมแล้วก็ปรับตามนี้นะครับมาดูกันว่า feeling ในการเล่นจะเป็นยังไงตัวผมเองเนี่ยก็ได้ลอง test ตัว Snapdragon ในตัว รุ่นอื่นๆแล้วนะครับแต่ว่าในสมาร์ทโฟนที่ขายใน rate ราคาแบบต่ำกว่า 5,000 เนี่ยยังไม่เคยลองเนาะเพราะว่าเขามีรุ่นนี้รุ่นเดียวครับที่เป็น Snapdragon 680 ที่ขายใน rate ราคา 4,000 ต้นๆเองครับ ไม่ธรรมดาจริงๆครับ Xiaomi ให้สเปคมาโหดมากๆและที่สำคัญนะครับตัวเครื่องตัว feeling ในการจับตัวจออะไรต่างๆเนี่ยผมได้ลองสัมผัสมาแล้วเฮ้ยมันไม่ได้แบบก้องแก๊งเลยนะครับเป็นตัวเครื่องที่แบบ นะมีความแน่นหนามีความแข็งแรงทนทานครับแล้วตัวเครื่องสวยด้วยครับฝาหลังเนี่ยโอ้โหสีที่ผมได้มาจะเป็นสีดำนะครับจะเป็นลวดลายเหมือนลาย Kevlar ครับผมเหมือนลายคาร์บอนเงี้ยโอ้สวยมากครับสวยมากน่าจะถูกอกถูกใจหลายๆคนแน่นอนครับยังไงก็ถ้าเพื่อนๆอยู่ใกล้ ศูนย์นะหรือว่าอยู่ใกล้ช็อปนะครับก็ลองไปจับไปลองสัมผัสเครื่องจริงดูก่อนได้เนาะหรือว่าถ้าเพื่อนๆไม่สะดวกนะดูสเปคแล้วชอบเฮ้ยเนี่ยมีงบประมาณนี้แล้วรู้สึกว่าเนี่ยแหละมือถือที่ฉันตามหาผมแนะนำก็เดี๋ยวผมเอาลิงก์มาทิ้งไว้ใต้คลิปให้แล้วกันนะครับก็ลองกดดูได้เนาะเผื่อบางช่วงบางจังหวะมีโปรโมชั่นนะครับตัวผมเองเนี่ยก็ได้เครื่องมาใน Shopee ในราคาพิเศษมานะครับกดมาในวันที่4เดือน4ราคาก็ลดลงไม่มากครับเพราะว่ามันเป็นตัวขายดีของเขา แต่ก็มีส่วนลดให้อ่ะ <laughs> โอ้โหโอเคครับภาพโหลดมาแล้วเนาะก็ แรม 4 ก็จะดีอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องการแบบเปิดแมปกว้างๆอย่างเช่นตัวเกม PUBG Mobile เนี่ยมันก็จะช่วยนะครับ ปึ๊บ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  ลำโพงเสียงดังกระหึ่มดีนะครับลำโพงจะอยู่ตรงนี้เนาะ อยู่ตรงนี้นะครับแล้วพอร์ตเป็น Type C ด้วยแบตเตอรี่ 5,000 แอมป์ครับตัวนี้นะครับตัวกล้องก็ไม่ธรรมดานะมีกล้องหลัง bokeh มาให้ด้วยความละเอียดหลักเนี่ยอยู่ที่50ล้านนะครับ ตัวแบตเตอรี่ 5,000 แอมป์มาพร้อมกับตัว USB Type C ที่แบบตัวเนี่ยรองรับสูงสุดชาร์จเร็วอยู่ที่ 18 วัตต์นะครับแต่ว่าเพื่อนๆก็ต้อง ซื้อหัวชาร์จเพิ่มนะครับผมเพราะว่าตัวหัวชาร์จที่แถมมาเนี่ยจะเป็นตัวชาร์จอยู่ที่ 10 วัตต์นะครับ สำหรับตัวผมเองแล้วถ้าแบบดูแล้วแบบ ใช้งานทั่วไปอะครับเราไม่ได้รีบอะไรมากผมว่า 10 วัตต์ก็ยังพอใช้ได้อยู่เนาะแต่ถ้าคนที่แบบต้องการที่จะเร็วๆกว่านี้ก็คงต้องเป็นแบบซื้อหัวชาร์จที่มันชาร์จ 18 วัตต์มานะครับ แบตเตอรี่ 5,000 แอมป์ด้วยนะ Wi-Fi เนี่ยรองรับทั้ง 2.4 แล้วก็ 5 GHz เลยนะครับ การเชื่อมต่อสัญญาณ Data ตัวมือถือนะครับตัวเครื่องเนี่ยรองรับแค่ 4G เนาะราคานี้ได้ CPU ขนาดนี้จะให้รองรับ 5G เนี่ย น่าจะไม่ได้นะครับผม <laughs> แค่นี้ผมก็ดีใจแล้วครับได้สเปคมาขนาดนี้ แบบคนที่มีงบไม่เยอะเนาะอยากได้มือถือ CPU ดีๆเอามาไว้เล่นเกมอย่างเงี้ยครับผมว่านี้เนี่ยโอ้โหน่าจะถูกอกถูกใจแน่นอน เป็นไงบ้างกราฟิกพอดูได้ครับอาจจะไม่หวือหวามากแต่ว่า feeling ในการเล่นจากที่ได้สัมผัสตรงนี้แล้วผมว่า น่าจะถูกอกถูกใจคอ PUBG Mobile ที่มีงบประมาณ 4,000 นิดๆนะ ผมว่าพอเล่นได้ครับเล่นได้เนี่ยมีความลื่นไหล smooth ทีเดียวครับ แต่เพื่อนๆอาจจะดูว่าผมเล่นติดๆขัดๆหน่อยมันเป็นที่ฝีมือผมเองนะครับ ไม่เห็นมีปืนเลยมีแต่ กระป๋องเป๊ปซี่โอเคได้เกาะแล้วเรา โอ้โห ถ้ามันลงมาดาดฟ้าเมื่อกี้เนี่ยไม่รอดแน่นอนเรา ทิ้งระเบิดลงมา โอ้โห ไปละโดดเลยดีกว่าแถมแถมอุ๊บ ค่อยๆลงแล้วกันค่อยๆถอยหลังลงปึ๊บโอ้ยเลือดลดเลย ไม่เป็นไร กินเป๊ปซี่กระป๋องเดียวก็ได้กลับคืนมาละเลือด ไปดีกว่า วิ่งไปฝั่งนี้ดีกว่าเรา โอเค ได้หมวก ได้ปืน2กระบอก ทำไมมันบรรจุกระสุนโอ้โหเพื่อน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  เกือบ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  เกือบไม่ละเจ้า ใช้ได้ไหมครับเพื่อนๆ ผมว่าพอเล่นได้นะไม่ได้ขี้เหร่มาก ถ้าเทียบกับราคานะเล่นได้ขนาดนี้ผมถือว่าดีมากๆเลยครับ เป็นสมาร์ทโฟนที่ขายใน rate ราคา 4,299 บาทนะครับที่ได้สเปค CPU มาดีมากแล้ว feeling ในการเล่นเกมนะครับเพื่อนๆเนี่ยโอ้โห มือถือขายแบบ 6-7 พันมีอายครับจริงๆบอกเลย แล้ววัสดุเขาก็ไม่ได้ทำออกมาแบบก้องแก๊งเฮ้ยฉันเป็นมือถือที่ขาย 4,000 นิดๆให้อะไรมาก็ได้อย่างเงี้ยแต่อันนี้ไม่ใช่ครับตัวเครื่องดีไซน์สวยด้วยครับแล้วตัวกล้องก็แบบนะ มีเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือแบตเตอรี่ 5,000 แอมป์ครับสเปคอื่นๆก็โอ้โห เนี่ยครับเนี่ย ผมว่า หลายๆคนเนี่ยน่าจะแบบเล็งไว้อยู่แหละครับถ้ามีจังหวะซื้อเนี่ยผมว่าน่าจะไม่พลาดเนาะ ตาเล็กเป็นไงบ้างเนี่ยครับตาเล็กเนียน smooth ครับผม อันนี้เป็นเล็งนะครับ นี่เป็น red dot โอ้ยโยกซ้ายโยกขวาได้ครับ ผมว่าผมเจอรถเก๋งอยู่แถวนี้นะเดี๋ยวจะไปลองขับรถให้เพื่อนๆดูนะครับ เปิดประทุนไหม รถเจมส์บอนด์นี่หว่าใช่ป่ะ โอเคจากที่ได้สัมผัสตรงนี้แล้ว ใช้ได้ครับใช้ได้ไม่ธรรมดาสำหรับการขับรถผมว่าภาพมาเร็วพอสมควรเลย ตัวกราฟิกรถตัวเงาเนี่ยมีนะครับเงาโอ้ย <laughs> จะตายก่อนนะเนี่ยหลบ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 ใครยิงมาวะ ก้อนหิน อาคารต้นไม้ต่างๆโอเคครับโอเคมากๆโอเคครับผมการ test เกม PUBG Mobile ผมก็จบไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็โอ้โหเล่นได้สนุกเหมือนกันครับความลื่นไหลความ smooth ถือว่ามีนะแต่ว่าตัวกราฟิกเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ปรับได้สูงมากสักเท่าไหร่นะครับ แต่โดยรวมแล้ว feeling ในการเล่นผมว่าเล่นได้สนุกครับเล่นได้สนุกเนาะลำโพงก็เสียงดังกระหึ่มดีความร้อนคุมได้ดีมากๆครับตัวชิป Snapdragon 680 เนี่ยคุมความร้อนได้ดีจริงๆครับโดยรวมแล้วทำออกมาได้ดีนะครับสำหรับตัว Redmi 10C test เกม PUBG Mobile เนาะโอเคครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ลาไปแล้วครับผมสวัสดีครับ